อาอิงฟ้าจ๋าวันนี้มาร่วมเดินแบบเป็นไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ค่ะ โอ๊ย ดีใจมากค่ะ คือก่อนอื่นเลยอะ ต้องเท้าความนิดหนึ่งว่าแบรนด์ ISSUE อะค่ะ เหมือนเขาก็ติดต่อเรามาค่อนข้างที่จะสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งคิวก็ไม่ ไม่เคยตรงกันเลย ซึ่งวันนี้ก็คือแบบว่าได้คิวตรงกัน แล้วก็ได้ร่วมงาน ซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่แบบน่ารักมาก ๆ จริง ๆ อะค่ะ ดีใจที่ได้เดิน Finale ด้วย แล้วก็ชุดที่ใส่วันนี้ก็ชอบมาก ๆ ด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกไหมที่ร่วม fashion week
ครั้งแรกค่ะ <chuckles> ว่า ตื่น ตื่นเต้นมาก ก็เดินจนรองเท้าขาดกันเลยทีเดียว
หมายถึงอิงฟ้ารองเท้าขาดระหว่างเดินเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ เนี่ย ตอนเนี้ยก็ขาด อยู่
อ๋อมันมันมันเกิดจากอะไร
น่าจะด้วยความที่เรา เราเดิน แล้วก็ใส่น้ำหนักที่เท้าค่อนข้างที่จะเยอะ ด้วยความที่แบบว่าอยากให้มันเดินดูออกมาแข็งแรงด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนก็น่าจะคาดหวังนิดหนึ่งในการเดินบิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้น
แต่ก็เป็น ค่ะ
แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงตอนนั้น
ความเป็นนางงามอะเนาะ มันก็จะคุ้นชินกับการรองเท้าขาดอยู่แล้ว
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเดินต่อได้ค่ะ ดีค่ะ
ณตอนนั้นตกใจไหมอะพอรองเท้าพัง
ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ตกใจก็ปล่อยให้ คือทางพี่เจ้าของแบรนด์เนี่ยค่ะ เขาก็น่ารักมาก ๆ ด้วย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเขาบอกฟ้าว่า "ปล่อยจอยเลยนะ วันนี้สนุก ๆ ออกมาเดินออกมา" อะไรเงี้ย เหมือนต่างคนต่างเป็นแฟนกับ แฟนคลับซึ่งกันและกันด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอไปก่อนมาเดินเราได้ซ้อมได้อะไรยังไงบ้างไหมคะ
มี จริง ๆ แทบจะไม่ได้ซ้อม <chuckles> เป็นงานชนงานจริง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ใช้ทักษะแบบว่าเดิน เดินก็ไม่ทิ้งความเป็นเราด้วยในความเป็นนางงาม อะไรเงี้ย เพราะเขาก็อยากให้เราเป็นตัวเองในการเดินออกมา ซึ่งก็ตามคอนเซปต์ของเขาที่เขาอยากได้ด้วย อะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าวันนี้ก็คือมาในแบบนางพญาแบบนางงามเลยใช่ไหม
ใช่ ๆ จริง ๆ คอนเซปต์มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ ความเป็นมนุษย์ เกี่ยวกับการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เรื่องของศาสนาต่าง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ เราก็พยายามจะเดินออกมาก็เล่า Story ผ่านทางสายตาของเราว่า เอ่อ ความเป็นผู้หญิงบางทีมันก็ต้องมีในความเชื่อ มีความเข้มแข็งอยู่ด้วยในการที่เดินออกมา ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันในวันนี้อะค่ะ
บอกเมื่อกี้ตื่นเต้นที่ได้ทำงานแบบนี้มีโอกาสจะแบบติดใจแบบแล้วทำอีกไหม
ค่ะ ติดใจนะคะ จริง ๆ ก็ติดใจแล้ว อยากให้แบบว่ามี เอ่อ คนติดต่อเข้ามาเยอะ จริง ๆ งานนี้ต้องขอบคุณป้าตือด้วย ที่ ที่เหมือนเขาก็พยายามแบบคุยกับทางกองด้วย เพื่อให้คิวเรามาให้ได้ในวันนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างชุดวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างถูกใจยังไงบ้าง
ค่ะ จริง ๆ ถูกใจมาก จริง ๆ แอบมีฟิตกันไป สอง ชุด อีกชุดหนึ่งก็จะออกแนวแบบเซกซีไปเลย ซึ่งเขาก็อยากให้เรามีความเป็นไทย ๆ นิดหนึ่ง เหมือนเขาก็จะมองว่าถ้าอิงฟ้าใส่มี มีความเป็นลูกไม้ หรือความเป็นลาย ๆ ผ้าพลิ้ว ๆ น่าจะเหมาะกว่า อะไรเงี้ย วันนี้ก็พยายามได้ลุกที่ออกมาที่ชอบด้วยค่ะ
แล้วพอเดินอะเดินเสร็จอะเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราภูมิใจไหมหรือดีใจไหมกับผลงานที่ออกมาอืม
ภูมิใจ หนูว่าภูมิใจ เพราะว่าคือจริง ๆ เดินออกไปอะ เราไม่ได้มองข้าง ๆ ข้าง ๆ เลย แต่รู้ว่า ว่าแฟนคลับเขาก็ส่งกำลังใจมาให้
อ่า
ซึ่งรู้สึกได้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าทั้งตัวเราแล้วก็แฟนคลับก็น่าจะภูมิใจไปในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะ
อืมเราเราความรู้สึกเราที่มีกับงานแบบเนี้ย fashion week อะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนตัวแล้วชอบไหมคะงานแบบเนี้ยถ้าแบบมีบ่อยๆอืม
ชอบ ชอบ คือหนูรู้สึกว่าก่อนหน้านี้โอเค หนูอาจจะมีได้ร่วมงานกับพี่ๆในวงการบ้าง แต่ว่าวันนี้เหมือนได้เจอหลายๆคนที่ปกติหนูจะเจอแต่แบบว่าโอเค type ของนางงาม เจอน้องๆ เจออะไรเงี้ย วันนี้เหมือนเราได้ออกมานอกบ้าน แล้วก็ได้เจอพี่ๆในวงการ
อ่า
ซึ่งทุกคนเขาก็น่ารักมากๆ มากๆเลย มีการแบบให้กำลังใจกันก่อนขึ้นเวที
อ่า
cheer up กันอะไรเงี้ย ซึ่งก็ ซึ่งน่ารักมากๆค่ะ
อืมอ่ะฝากงานหน่อยจะมีอีกหลายวันเลยถึงวันที่หก ฝากงานเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากงานไว้ด้วยนะคะ สำหรับ เอ่อ วันจนถึงวันที่หกเลยเนาะ ซึ่งวันนี้ก็น่าจะได้เห็นถึงความอลังการ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งแบรนด์ด้วยที่จะได้เดินหลังจากนี้นะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนใครที่ชอบในเรื่องของแฟชั่นนะคะ หรือว่าการ เอ่อ เดินแบบต่างๆ เพราะว่าอันเนี้ยปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เราได้เห็นดีไซน์ของคนไทยเขาไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นเดียวกัน เหมือนกับแบรนด์
อ่า
ISSUE ที่ฟ้าได้มาเดินในวันนี้ คอนเซ็ปต์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูว่าจริงๆเสื้อผ้ามันมีความสวยงามนอกเหนือจากสิ่งที่เราเห็นมันมีเรื่อง เรื่องเล่า story ทุกชิ้นอยู่แล้วค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
อีกเรื่องนึงต้องขออนุญาตถาม
ค่ะ
เรื่องที่เราแบบที่มันมีภาพออกมาว่าเราเคยเคยไปร่วมงานกับแม่ตั๊กใช่อิงฟ้าแบบ
อ๋อ ค่ะ
มีความกังวลอะไรไหมพอมีภาพข่าวเราเกี่ยวข้องกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าฟ้ารู้จักกับทางแม่ตั๊ก จากการเป็นลูกค้ามาก่อนอยู่แล้ว เราเคยมีประสบการณ์กับเขามาแล้วครั้งหนึ่งกับการที่เราเคย เอ่อ เอฟ เหมือนคล้ายๆกับการเป็นกล่องสุ่มทองอะไรเงี้ย ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าวงการด้วยซ้ำก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่ารักมาก่อนอยู่แล้ว ก็พอจะรู้ว่า เอ่อ เขาเป็นลักษณะยังไงในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ แต่ซึ่งพอเรามีตำแหน่งมาแล้วอะไรเงี้ย ก็ได้มีการไปร่วมงานกัน เราก็พยายามไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าด้วย ด้วยเวลาที่มันผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะ จน เอ่อ เหมือนเขาจ้างเราไปร่วมงานการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของน้องในค่ายนะคะ ท่านหนึ่ง ก็เลย เอ่อ ก็ทำ ก็เราด้วยความที่เราก็ต้องเป็นมืออาชีพเนาะ ก็ ก็ทำงานให้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เคยเกิดขึ้นกับเราในอดีต แต่ว่ามันแบบ มันภาพมันชัดมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนั้นเราโดนอะไรอะคะ
หนู <laughs> เอฟทองเขา
อ่าฮะ
ใช่ สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ได้ทองมาใน ใน ในคุณภาพที่มันไม่ดี
อ๋อ
แต่ว่าได้มีการติดต่อ แล้วก็ได้เงินคืนมาแล้วค่ะ ใช่ ในตอนนั้นนะ ประมาณน่าจะประมาณสักสามปีที่แล้วได้
ค่ะ ตอนนั้นเราเสียความรู้สึกไหม
ก็เสียนะ
อ๋อ
ก็ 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 ก็เสียแหละ มีการแบบทักแชทไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งข้อความทุกวันนี้ก็ยังอยู่ ไป ไปทางเพจอะไรเงี้ยว่าแบบเราขอคืนได้ไหม เพราะว่าจำนวนเงินที่เราเอฟไปตอนนั้น ห้าหมื่น บาท
เยอะนะ
ใช่แต่ว่าทองที่เราได้กลับมาก็เป็นคุณภาพที่ ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่สมกับราคาอะไรเงี้ย ก็เลยมีการไป ไปที่ร้านทองเขา แล้วก็ขอคืน เรื่องก็เลยจบไป เราก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าเราก็ได้ ได้เงินคืน
เต็มจำนวนไหมคะเงินที่ได้คืน
เต็มจำนวนค่ะ ซึ่งเราก็เอาของเขาคืนอะไรเงี้ย เพราะเหมือนตอนที่ ตอนที่ฟ้าได้มาเนี่ย ฟ้าไม่ได้ใบ ใบเซอร์อะไรเลย
ไปเจอ
ได้แค่ทองกับตลับอย่างเดียว
อันนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยขึ้นเราภาพในอดีตมัน
อ๋อเลยค่ะ ก็อ๋อ
อ๋อมาเลยใช่ไหม
โอเค วันนี้มาถึงเนาะ อะไรอย่างเงี้ยวันที่แบบว่าโอเคหลาย
อะฮะ
ๆ คน ซึ่งตอนเหตุการณ์ฟ้าตอนนั้นน่ะก็มีหลายคน
จ้ะ
มาก ๆ แต่แค่เสียงมันไม่ได้ดังมากพอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะยังคงแบบว่ามีการไลฟ์ทอง
แสดง
อะไรอย่างเงี้ย อยู่จน ณ ปัจจุบันก็ ก็ ก็รู้สึกดีใจที่หลาย ๆ อย่างมันชัดเจน แล้วก็โปร่งใสมากขึ้น
อืมก็คือใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคแหละมันเหมือนกับคนที่เขาเสียหายเขาก็จะได้รับความยุติธรรมด้วยไปด้วยใช่ไหมเคสเนี้ย
ด้วยด้วยค่ะ ก็ดีใจกับคนที่เขาได้ ได้เงินคืน แต่ว่ามันก็เป็นบทเรียน เป็นบทเรียนของฟ้า ของฟ้าด้วยใน ณ ตอนนั้นว่าเวลาเราจะซื้อหรือเราจะสั่งอะไรออนไลน์ก็ต้องคิดให้ดีด้วย ตรวจสอบให้ดีด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาจำหน้าเขาจำฟ้าได้ไหมวันที่ไปร่วมงานแล้วแบบเฮ้ยเราเคยเอาทองคืนเขานะอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาจำได้ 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 เพราะหนูก็ไม่เคย ไม่ได้ unsend ข้อความด้วยแหละ เขาก็น่าจะรู้ว่าเราเคย ดี เอ็ม ไป
มีการขอโทษกันไหมหรือว่าก็ข้ามๆเรื่องนี้ไปตอนเจอกันในงาน
มองข้ามไปค่ะ มองข้าม เพราะ ณ ตอนนั้นคือหนูก็ เราได้เงินคืนมาแล้วด้วย เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องแบบติดใจอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าเขาจำหนูได้แหละ
อืม
ก็มีการร่วมงานกันแค่ครั้งเดียว ก็คือที่อิเวนต์
ก็คือวันนั้นเราก็ professional เลยใช่ไหมคะหมายความว่าก็คือแบบอะ
ใช่ ใช่
ทำงานร่วมงานกันโดยที่แบบ
แต่ก็พยายามไม่พูดอะไรเยอะ อะไรเงี้ย แค่แบบว่าแสดงความยินดี
แยกแยะ อืม
ค่ะ
เป็นห่วงชาลอตไหมชาลอตเป็นหนึ่งในสามสิบสองคนที่จะโดนเรียกเข้าไปชี้แจงเพราะว่าเคยไลฟ์สดเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริง ๆ อืม คือก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายที่จะต้องดำเนินไป แต่ว่าเชื่อว่าอยู่ภายใต้องค์กรมิสแกรนด์เนี่ย เขาน่าจะมีอะไรรองรับ หรือว่ากระบวนการที่จะปกป้องน้องอยู่แล้วในเรื่องของความถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับน้องไหมคะน้องเครียดไหม
คิดว่าน่าจะเครียดอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้เลย ใช่ แต่ว่าก็ ก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว ซึ่ง ซึ่งเราก็อยู่ในครอบครัวเดียวกัน คิดว่ายังไงทางออกสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ว่าตัวฟ้าเองก็มั่นใจในตัวน้องด้วยใช่ไหมว่าเราไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
ไม่รู้อะ คิดว่าไม่ ไม่มีใครรู้หรอก อย่าง อย่างฟ้าเอง อย่างเงี้ย ฟ้าก็มีประสบการณ์กับเขาที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนเหมือนกัน อะไรเงี้ย เพราะเราก็ไม่เคยอยากจะออกมาพูดหรือออกมาแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็ของทางชาลอตก็รอกระบวนการต่อไปของเจ้าที่ใช่ไหม
ใช่เพราะจริง ๆ ก็ทางมิสแกรนด์ก็มีการ take action ผ่านทางเพจมิสแกรนด์ไปแล้ว อะไรเงี้ยค่ะ ว่าเราไม่ได้มีการสนับสนุนในด้านนี้อยู่แล้ว
อ่า
คือจริง ๆ ถ้าคิดว่าทุกคนรู้ก่อนก็คงไม่มีใครที่จะตกลงร่วมอยู่แล้ว อะไรเงี้ยค่ะ อืม เพียงแต่ทุกคนไม่รู้เท่านั้นเอง ค่ะ
โอเคเรามีโอกาสจะให้กำลังใจชาลอตยังไงบ้างไหมคะ
มีค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เจอกันอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายซีรีส์ ได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วค่ะ ก็คงจะได้มีการถามความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ
ซีรีส์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
เก้าสิบ แล้วค่ะ
อุ้ยใกล้แล้วนะ
จริง ๆ เหลืออีกแค่ สอง คิว ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิม ก็จะได้ดูกันวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนี้ย
พอสามเมื่อไหร่นะ
พฤศจิกายนค่ะเดือนหน้า
พฤศจิกาอ๋อก็
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอถ่ายได้แบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นหน้าตารูปร่างหน้าตาละครเรื่องซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาหรือยังน่าสนใจน่าดูยังไงบ้าง
โอ้โฮ หนูยกให้เป็นซีรีส์ที่หนูเหนื่อยที่สุดเลย
อ๋อ
เหนื่อยมากค่ะ เพราะว่าความ ความที่เราเป็นตำรวจด้วย อะไรอย่างเงี้ย รายละเอียดต่าง ๆ ก็ค่อนข้างที่จะต้องเก็บให้ดี แล้วก็การถ่ายสถานที่ต่าง ๆ ก็ค่อนข้างจะจริงด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้คนได้ติดตามใน พาร์ต ของการเป็นตำรวจสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยค่ะ ในงาน ในงาน
ใกล้ได้รอใกล้ได้ใกล้ได้ดูแล้วก็รอติดตามกันเนาะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ